มาผมยังอยู่กับช่อง YouTube SK สรติการเช่นเคยครับผม ขยายคลองไส้ไก่อีกครับผมงานเกิดอีกแล้ว วิ่งในแปลงอีกแล้วครับผม งานหมู ขยายคลองไส้ไก่ครับ เจ้าของนาบอกว่าตรงนี้ขอใหญ่ๆหน่อยครับผม จัดให้ครับไม่เคยขัด จัดให้ตลอดครับเที่ยว150เหมือนเดิมครับผม ชมการทำงาน โคมัสุ PC100 รุ่น 5 เช่นเคยครับผม ยังไวเหมือนเดิมครับ น้ำ แหมไวมากครับผม ต้องขุดลึกก่อนครับผมให้น้ำอยู่นี่เพราะว่าน้ำออกบ่อครับ ต้องขุดให้เป็นหลุมก่อนครับผม ขยายออกอีกครับผม3 คันครับผมอีกคันหนึ่งไปเอาท่อครับ แม่ไงกุ๊บเลย นี่ฟันก็เริ่มหดแล้วครับผม เสร็จงานนี้น่าจะได้เปลี่ยนฟันครับผมสงสัยฟันผุแล้ว ก็เทแถวนี้นะครับผม ไม่ได้เทไกลครับงานทอยครับ ก็ไปเรื่อยๆครับเขาสั่งอะไรมาก็จัดให้ตามคำขอครับ ก็เราวิ่งเป็นเที่ยวครับผม งานเหมาเราจบไปแล้ว น้ำออกบ่อดีมากครับ ก็ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยครับผมก็ไม่ได้เอาขากล้องมาผม มาแบบรีบๆครับผม ต้องขุดให้ลึกก่อนครับผมให้น้ำอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะได้เอาดินแห้งไป เทได้ครับผมไม่งั้นรถดำ ไม่ทน แซะกระบะแน่นอนครับ ก็ใช้งานมา9 ปีครับผมบูมอาร์มไม่มีรอยร้าวรอยแตกครับผม ก็ปกติดีทุกอย่างครับ ระบบไฟฟ้าก็ถือว่าโอเคครับผม คันนี้นี่ถ้า หม้อแบตเสื่อมนี่หรือว่าเก็บไฟไม่อยู่นี่รถจะมีอาการโหลดเลยครับผมสำหรับเจ้าโคมัสุ PC 100รุ่น 5 คันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับผมรถมีไฟฟ้า ถ้าไฟฟ้าไม่พอก็โหลดครับผม ที่เทก็ใกล้ๆครับผมโน่นถอยรางไป เทตรงรถไถครับผมดินยังไม่พอครับ ยังดีครับผมที่วิ่งได้ครับ 64 ปีครับพ่อใหญ่เจ๊กครับผม ก็คลิปที่แล้วก็พากไปผิดครับผม ไม่ใช่ 62 ครับ 64 ครับผม ได้เงินเดือนคนแก่ 4 ปีครับผม เห็นแกบอกว่า คลิปที่แล้วก็บอกอายุแกไปผิดครับผม 64 ครับ แกก็ไปติดตามช่อง YouTube เหมือนกันครับผม ครับผม ที่เท ใกล้ๆครับผม กินหมูครับ หมูใหญ่ครับ หมูใหญ่ คลิปนี้ขอจบไปกับเจ้า PC 100 รุ่น 5 ครับผม ก็วันนี้ก็แวะมาได้แป๊บเดียวครับผม ต้อง ไปขับรถเกี่ยวเหมือนเดิมครับผม ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผม สวัสดีครับ